เปิ้ลงามๆ พี่น้อง ดอกแอปเปิลปีนี้ดกแท้ๆ ดอกงามๆ ดอกดก ปีกายนี่บ่ดกนี่ เริ่มแตกออกแล้ว ช่อดอก ชมดอกแอปเปิลพี่น้อง ปีนี้ดกแท้ๆ มีสามแบบพี่น้อง โอ้ย อันต้นนั่น แมงภู แมงภู แมงภูคือบ้านเฮามากินเกสร ต้นนี้มีสามอัน เขาเอิ้นอิหยัง วาไรตี้ มีสามแบบนะ มีสีแดง สีเขียวเนาะ มีสามสี เขาอันทาบกิ่ง ต้นแอปเปิลทาบกิ่งพี่น้อง นี่กำลังสิออก ตรง แต่ว่าแมงมันมากิน แล้วมันสิโลนเนาะ แมงหลายหลายๆ พี่น้อง แมงมากินแล้วมันก็สิเป็นฮู มันเจาะฮู แล้วมันก็สิโลน แล้วมัน เพราะว่ามันมาเจาะ เจาะแบบว่าให้อัน เป็นแมงบ้งนะ ข้างในนะพี่น้อง นี่เขาทาบกิ่ง มีสามง่า ง่าสามกิ่งพี่น้อง ชมแอปเปิล ต้นแอปเปิล นี่ ดกคักดกแน่พี่น้อง ดกคักดกแน่ ดกคักดกแน่ดอก แต่ว่ามาเบิ่งหน่วยเด้อบัดนี้ ว่าสิดกส่ำใด มาดูหน่วยกันพี่น้องจ๋า เอาแอปเปิลมาให้เบิ่งเนาะ ดอกแอปเปิลเนาะ นี่คือดอกแอปเปิลเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า